สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ พี่กระต่ายกับพี่หมีค่ะ พาทุกคนมากินอาหารกลางวันด้วยกัน หลังจากที่เราไปทำธุระมา วันนี้เราขอเสนอ พาทุกคนมากินเมนูที่ร้านตำมั่ว สาขาบิ๊กซีสุราษฎร์ธานีค่ะ ส่วนเมนูที่สั่งก็ต้องมีแต่อาหารแซ่บๆเท่านั้นค่ะ วันนี้นะคะเราสั่งนะคะน้ำตกคอหมูย่าง คอหมูย่าง ขอบอกว่าคอหมูย่างร้านเนี้ยเด็ดดวงมากๆ เพราะเขาใช้คอหมูย่างของแท้ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือยำขนมจีนน้ำปลาร้าค่ะ เขาใส่แคบหมูด้วยนะคะ แคบหมูร้านเขาก็ไม่เหมือนใครค่ะ แคบหมูเขานะคะ มีความกรอบแล้วก็ไม่แข็ง อุ๊ย พูดแล้วน้ำลายไหล กินกันเลยจ้า เสร็จนะคะ ก็มีเมนูใหม่มาเสิร์ฟค่ะตำแตงสูตรของตำมั่วค่ะ จานเนี้ยจี๊ดจ๊าดมากๆ ดูพริกสิคะ โอ้โหคลุกเคล้าเข้าไปในแตงเลยค่ะ น้ำลายไหลอีกแล้ว ส่วนจานต่อไปนะคะก็คือผัดหมี่ค่ะ ผัดหมี่โคราชนะคะ แล้วก็หมูยอทอด โอ้โหสองจานนี้ก็อร่อยไม่แพ้กันค่ะ ดูสิคะผัดหมี่โคราชของเขานี่คือแบบโบราณมากๆค่ะ เอ๊ะหรือเขาจะเรียกว่าผัดไทย ผัดไทยก็ได้ค่ะ แต่ชื่อเมนูคือผัดหมี่โคราชนะคะ อร่อยมากๆจานนี้ขอแนะนำเลยค่ะ และนี่คือทั้งหมดที่พี่กระต่ายทานนะคะในวันนั้น และนี่ก็คือเมนูทั้งหมดที่พี่กระต่ายนะคะ ทานหลังจากวันนั้นค่ะ ซึ่งเราไปทานมา2ครั้งด้วยกันนะคะ แล้วติดใจทั้ง2ครั้งเลยค่ะ หากใครสนใจนะคะ อย่าลืมไปอุดหนุนตำมั่วนะคะ สาขาบิ๊กซีสุราษฎร์ธานีค่ะ รับรองว่าอร่อย confirm และหลังจากที่เราทานของคาวเสร็จ เพราะความเผ็ดของส้มตำเราก็เลยมาล้างความเผ็ดด้วยการมากินไอศครีม ที่สเวนเซ่นสาขาบิ๊กซีสุราษฎร์ธานีอีกแล้วค่ะ มาค่ะ มาทานด้วยกัน เมนูวันนี้นะคะ ของพี่กระต่ายคือโดมช็อกโกแลต ว้าวราดคาราเมลน่าทานไหมคะ ถ้าน่าทานก็มาทานด้วยกันค่ะ ทานอิ่มทั้งของคาวและของหวานแล้วนะคะ พี่กระต่ายขอกำลังใจนะคะ ช่วยกด Like กด Share และกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปของเราค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ